การอัปโหลดไฟล์ภาพ ขั้นแรกให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้ นำเอาภาพที่ได้จากการแคปมาไว้ที่โฟลเดอร์นี้ จากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ ให้ตรงกับรหัสสั่งการที่เราได้เขียนไว้ในรูป ขั้นตอนถัดไปให้เราไปที่ เอฟ ที พี ทำการเลือกไปที่ฝ่ายวิศวกรรมและบริการ เลือกแผนกแผนที่ระบบไฟฟ้า จากนั้นให้เราทำการมองหาโฟลเดอร์ Switch for จี ไอ เอส ต่อมาให้เราทำการหาการไฟฟ้าของตนเอง เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้ ให้เรากดไปที่อัปโหลดข้อมูล เราจะทำการอัปโหลดไฟล์ไปทั้งโฟลเดอร์ โดยให้เราคลิกไปที่เลือกไฟล์ จากนั้นให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างไว้ กดอัปโหลด กดอัปโหลดอีกครั้งหนึ่ง ให้เราคลิกไปที่อัปโหลดโฟลเดอร์ คลิกตกลง เป็นอันเสร็จสิ้นการอัปโหลดไฟล์ภาพ